มาแล้ว มาแล้ว แม่ นึ่งหอย
เมนูอิหยังเนาะมื้อนี้เนาะ หอยดำ หอยแหล่ หอยดอน อันที่มันเหี่ยเก็บขึ้นเอามาแล้วบ่ ข้าง โอ้ย นี่อิหยังเลย เฮ็ดมาเป็นได้ต้มเนื้อเด้อเว้ย โอ้ ต้มเนื้อพี่น้อง แม่นบ่บุญ โคตรแบบบุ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 บเลยวะ โอ้ มันกินข้าวเหนียวอ่อม เรียบร้อยแล้วเมนูนี้ ว่าซั่น รอเสิร์ฟข้าวสุกกินเลยว่าซั่น อุ่นข้าว ข้าวเย็น กินกับอิหยังกับลูก โอ้ มันเป็นโซ่สเต็ปอิหยังเนาะให้ลูกกับสามีเธอสัน เธอโซ่สเต็ป จั๊วะ เรียบร้อยโบ จักสิว่าอิหยัง น้ำหลายๆ เนี่ย พอได้ซด จั๊วะ เบิ่ง หอยอา <laughs> หอยอา เอายกหอย ยกหอย โอ้ย หอยใหญ่ หอยแครง หอยดำ หอยขาว โอ้ หอยแมงภู่ หอย หอย พี่น้อง สิซอยเพิ่นนะ โอ้ย ฮ้อน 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 โอ้ย ฮ้อน โอ้ย หอยหยังคือฮ้อนเลย เห็นแต่หอยอุ่น อันนี้หอยฮ้อน โบ พร้อมเสิร์ฟ <laughs> นี่เพิ่นโซ่สเต็ปเสิร์ฟเองมาเนี่ย โบ มานะ โบ ฮะ กินข้าวด้วยโบ วันนี้เมนูอะไรก็ไม่รู้ กินอย่างเดียว กินหอย หอยอา เอ้ย จิ้มเพิ่น ข้าวแจ่วนะ โอ้ย โบ แม่เธอกินใหญ่เลยนะ กินหอย หอยฟรีวะนะ
โบกินหอย หอยสุดโต
ฟังเสียง โอ้ แซ่บ
แซ่บแซ่บ
ทำอะไร กินหอย
ใช่
เอาน้ำจิ้ม นี่เมนูข้าวเหนียวหมดกระติกอีกแล้วเธอ เป็นไง โอเคไหม
แซ่บ
มา มาครับ มา พอแล้วก็ลงมือนำแรมโบ้ เดี๋ยวจะบ่ทันแรมโบ้